ตำบักหุ่งกันนะจ้า มีพริก มีกระเทียมจ้า มื้อนี้ตำบักหุ่ง ตำมะละกอ มันก็พริกกระเด็นเข้าตา มันจะบังแสงบ่ ตำทะเล ตำบักหุ่งใส่กุ้ง ปลาหมึก ตีนไก่ มาเด้อพี่น้องเด้อ กินตำบักหุ่งกันเด้อจ้า โอ้ ส่วนพริก อันดับแรกตำพริกกระเทียมก่อน เอาละ ตำแรกหลาย มาแล้วจ้า ตำส้มตำแล้วจ้า
อยู่ไหน
มะนาวหน้าบ้าน มะนาวใส่ลงไป ใส่เปลือกลงไปนำเลยจ้ะ หอม มะเขือเทศหรือว่ามาอย่างลืมชื่อแล้ว ใส่ลงไปเลย ยกยกยกจักหน่อย คลุกเคล้า คลุกเคล้า คลุกเคล้าให้เข้ากัน ผงนัว ผงพิเศษ ใส่ไป 1 ช้อนโต๊ะ ครึ่งช้อนโต๊ะ น้ำปลา ไป ปลาร้า ไม้ ช้อน ช้อนครึ่ง ของหลาย ตาล ตาลปี๊บ หวานเปรี้ยว หวานเปรี้ยวนัว หวานเปรี้ยวนัว บักหุ่งแล้วจ้ะ ที่เรายำไปแล้ว ใส่ลงไปเลย กินเลย เครื่องพออยู่บ่ ทะเลหลาย ถึง ตำแล้ว ลวกแล้ว ทะเลใส่ไป มีกุ้ง ปลาหมึก ตีนไก่ ใส่ลงไปแล้วจ้ะ ลวกเรียบร้อย ลวกเรียบร้อย ยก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  อ๋อ แซ่บ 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 มาเด้อพี่น้องเด้อ มาเด้อจ้า มาเด้อ มาเด้อ แซ่บจ้า มาเด้อจ้า มาเด้อจ้าพี่น้องเด้อ มากินตำทะเลกับแม่เพ็ญเด้อจ้า ตำมะฮุ่งใส่กุ้งปลาหมึก ตีนไก่ ทะเล ทะเล จักทะเลบ่ทะเล มาเด้อจ้าเด้อ แซ่บๆ เด้อจ้า มาจ้า มา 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 มาเด้อจ้า มากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้า มาเด้อจ้าเด้อพี่น้อง มากินกับแม่เพ็ญเด้อจ้า แซ่บจ้า มาเด้อ มาเด้อ คลิปนี้ก็ส่ำนี้ก็เด้อพี่น้อง ฝากกดติดตามช่องแม่เพ็ญพากินเด้อจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายจ้า บ๊ายบาย